สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้เป็น Power Amp นะครับ Amphase นะครับ Amphase นะครับยี่ห้อ Amphase นะครับผม นะครับตัวนี้นะครับ ไฟเฉียงสวยๆนะครับอันนี้ผมทดสอบแบบไม่ได้ต่อลำโพงนะครับทดสอบดูไฟนะครับไฟสวยนะครับไฟสวย นะครับจึ๊ดๆนะครับ ไฟสวยนะตัวนี้นะครับ เอาไปขับเบสได้นะครับขับกลางแหลมได้ใสๆนะครับท่านไหนที่จะเอาไปขับเบสนะครับก็ ขับถ้าเป็นโครงปั๊มนะโครงปั๊มก็ข้างละ2ได้อยู่นะครับถ้าเป็นโครงหล่อก็ ข้างละ1ดอกได้นะครับนะครับ แล้วแต่ดอกนะครับโครงหล่อนี่มันมีหลายแบบนะครับถ้าเป็นพวกทำพวกอะไรเนี่ยขับข้างละ2ได้นะครับพอได้อยู่ นะครับพัดลมไม่หมุน1ข้างนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เครื่องมายังไม่ได้เป่าฝุ่นนะครับตัวนี้นะครับ เป็นแอมเฟสนะครับหม้อแปลง15แอมป์นะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับหม้อแปลงยาวเพราะขนาดเครื่องมัน 2U นะครับหม้อแปลงก็จะยาวนะครับ หม้อแปลงประมาณ15แอมป์เนาะก็เขียนไว้นะครับ ตัวบอร์ดไดเป็นบอร์ดไดแอมเฟสนะครับ ดูนะครับเป็นแอมเฟสนะครับ เป็นวงจรยามาฮ่านะครับ YMH นะครับ 3600 นะครับบอร์ดได3ชั้นนะครับบอร์ดได3ชั้นนะครับ TR 1 2 3 4 5 6 นะครับ TR 6 คู่นะครับต่อข้างนะครับ 6 คู่คาปาสวยๆนะครับยี่ห้อนี้ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าคาปานะครับ นะแอมเฟสก็จะประมาณนี้นะครับผมนะด้านหน้าก็ไฟเฉียงสวยๆนะครับ ด้านหลังนะครับก็มีขั้วดำแดงมี XLR นะครับมี แจ็ค phone นะครับเสียบแจ็ค phone ได้ด้วยนะครับเนาะมีวงจร balance input ให้นะครับนี่นะครับ เป็นของแอมเฟสเลยนะครับนะครับPower Amp Phase ตัวนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ 5,000 นะครับ5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ 5,000 บาทรวมส่งนะครับ แค่นี้นะครับ 5,000 รวมส่งนะครับเอาไปขับ 18 ได้เลยนะครับถ้าท่านไหนที่ใช้ดอก 18 อยู่ แรงนะครับได3ชั้นวงจรยามาฮ่านี่ผมรับประกันได้เลยว่ามันแรงมากนะครับนะครับเสียงดีเสียงใสนะครับ ผมจะ test เบาๆให้ชมกันนะครับ เครื่องก็ เดี๋ยวจะหาลาย test นะครับเบาๆนะครับให้ชมกันนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเยอะนะครับสนใจโทรเข้ามาเลย add ID ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามาที่ 0800091699 ได้เลยนะครับตัวนี้เสียง hum นี่ hum จากโน้ตบุ๊กนะครับเพราะว่าโน้ตบุ๊กผม อะแดปเตอร์ hum นะครับผมหลายคลิปแล้วนะครับ จะ hum เพราะว่า ตัว โน้ตบุ๊กนะครับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับก็จะมีตืดๆนิดหน่อยเพราะว่าโน้ตบุ๊กมีปัญหาเพราะว่าถ้าไม่เสียบปลั๊กก็ไม่ได้แบตมันเสื่อมนะครับ นะครับ เสียงดีเสียงพุ่งเร่งติดมือนะครับ 5,000 บาทถ้วนรวมส่งนะครับ นะครับ เสียงดีครับลูกเบสโตนะครับลูกเบสโตนะครับผมต่อรวมนะครับเสียงดีนะเปิดเบาๆนะ ตัวนี้ 5,000 บาทถ้วนรวมส่งนะครับ นะ หม้อแปลงใหญ่นะครับตัวนี้หม้อแปลงใหญ่นะครับ ขับเบสออกนะครับนะ ดูจากลักษณะแล้วพอเร่งดูแล้วมันขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้เร่งแรงนะครับ เสียงดังดีนะ หม้อแปลงทองแดงแท้ครับผมใหญ่นะลูกใหญ่ยาวนะครับ ยาวนะครับ ของดีก็อยู่ที่บอร์ดนี่แหละนะครับ วงจรยามาฮ่าตัวนี้ดังดีมากนะครับ เอาไปขับกลางข้างละ2ข้างละ3ได้นะครับผม เร่งนิดเดียวนะครับเร่งนิดเดียวนะครับ ไฟหม้อแปลง60 0 60นะครับไฟหม้อแปลงนะครับไฟสูงนะครับ โอ้เสียงดีมากครับเสียงดีมากนะไม่ได้อวยนะเสียงดีจริงๆนะ มันเร่งแล้วมันพุ่งนะครับมันรู้สึกเองเวลาเราเร่งนะครับ รายละเอียดดนตรีออกชัดเจนนะครับนะ เครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องสุดท้ายของปีแล้วนะครับ เพราะว่า ผมก็จะหยุดยาวไปจนถึง หลังปีใหม่เลยนะครับนะเครื่องนี้ก็ เครื่องสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับนะ บางเครื่องก็ได้รีวิวบางเครื่องก็ไม่ได้รีวิวนะครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่อุดหนุนนะครับ เครื่องนี้ก็ พักยาวเลยนะครับเนาะขายได้ก็ขายขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้นะครับเสียงดีนะครับ เจอกันอีกทีก็ หลังปีใหม่ครับหลังปีใหม่เนาะหลังปีใหม่คนก็น่าจะขายของออกเยอะนะครับ เพราะว่าหมดเทศกาลทีไรคนเทของทิ้งตลอดนะครับ ใครยังไม่มีแอมเปิดปีใหม่ก็ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ได้เลยนะครับ 5,000 ถ้วนรวมส่งโอนเงินมาส่งของแน่นอนครับผม เสียงดีเสียงใสนะครับผมเร่งติดมือดีนะครับ ราคาตั้งตามคุณภาพของสินค้านั้นๆนะครับนะ บางอย่างสวยนะครับ แต่อาจจะมีเสียงรายละเอียดของเสียงไม่ 100% อันนี้ก็ราคาก็ลดลงตามสภาพนะครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับpower amp เฟสตัวนี้นะครับนะ 5,000 บาทรวมส่งนะครับ แบบโอนเงินนะครับ ปลายทางขอไม่มีปลายทางแล้วกันนะครับ จะปีใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเงินมันจะไม่ได้นะครับ เครื่องยังไม่ได้ทำความสะอาดพัดลมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะ ถ้าไหนจะเอา รับรองว่าเสียงดีแน่นอนนะ เครื่องนี้นะ ราคาตามคุณภาพนะครับ หมดเครื่องนี้แล้วก็ยาวนะครับ น่าจะยาวลากยาวไปจนถึงหลังปีใหม่นะ ผมถึงจะได้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆสมาชิก นะครับ นอกนั้นก็น่าจะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ออกมานะครับ ให้เพื่อนสมาชิกนะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ มีของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนสมาชิกนะครับ คอยติดตามดูในคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ ราคาเบาๆให้เพื่อนสมาชิกได้จับจองกันนะครับ เครื่องนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ